ระทับใจอะไรกับทีมงานฮักบ้านและคุณแม็กบ้างคะ
ขอบคุณ
ค่ะ <laughs> เออยังไง
คือ
โอ้โหไม่ร้องไม่ร้องโอเค วันนี้เราอยู่ที่แกลงระยองนะคะ
ครับ คือยื่นเองไปห้าธนาคารไม่ผ่านเลย
ค่ะ ไม่ผ่านเลย
ก็เลยลองเลือกฮักบ้านดูเพราะ
ค่ะ
เข้าไปดูโปรไฟล์แล้วแลโปรไฟล์แลแน่นดีครับ
เอาแล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าไปให้ทางเอเจนต์ท่านหนึ่งช่วยทำ
คือเขามาเพิ่มมาเพิ่มค่าในหน้าทีนี้เขายกเลิกปุ๊บทางธนาคารก็แจ้งขอยกเลิกขอระงับการจ่ายสินเชื่อ
อืม
ไม่น่าเชื่อถือแล้วไงเขาไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไร
อืม แล้วของคุณแม็กนี่คือไม่ได้มีค่าดำเนินการก่อน
ไม่มีครับไม่มีไม่มีค่าดำเนินการก่อนและอย่างก็ดีตรงที่ว่าสำรองจ่ายเงินให้เราทุกอย่างเลยเออ
ค่ะ ค่ะโดยที่พี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสักบาท
ใช่ครับเออ
มาเจอกันที่กรมที่ดินวันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ถึงค่อยเคลียร์ค่าใช้จ่ายของของพี่ให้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 เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมว่ามันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ
ลูกค้าเนี่ยปิดไปทั้งหมดเกือบห้าแสนรู้สึกเป็นไงคะเบาไหมคะวันนี้
ก็โล่งครับโล่ง
อ่าอ่าอ่าก่อนหน้าที่ยังไม่ปิดเนี่ยผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่คะพี่
ก็เดือนหนึ่งเกือบสี่หมื่นนะ
สี่หมื่นเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ
เงินเดือนก็เกือบสี่หมื่นนะสี่หมื่นก็หมด
อืมก็คือชนพอดีไม่เหลือเลยแถมยังเหนื่อยหมุนดอกเบี้ยแพงๆ
จนเลยเออไม่เหลือเลย เออ
เพราะว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยดอกเบี้ยบัตรเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่
จ่ายยังไงก็ไม่หมดถ้าไม่มีเงินก้อนถูกไหมแต่วันนี้เราเอา
ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ครับ
ตอนนี้ลดลงจาก สี่หมื่นเหลือเท่าไหร่คะพี่
ก็เหลืออยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทกับสองหมื่น
โอ้โห ไปต่อได้ไหม
ได้ไปต่อได้สบายเลย <laughs> โล่ง
<laughs> หลังจากนี้ก็คือสบายเลยไม่มีภาระอะไรแล้วถือว่าพี่โชคดีมากที่ยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า
ครับ ครับ
bureau score ร่วงลงมาแล้ว เริ่มที่จะแบบปริ่มๆแล้วอ่ะอย่ารอถ้า สามสิบ วัน หกสิบ วันเราทำไม่ได้ คุณแม็กช่วยไม่ได้แล้วนะ คือคุณแม็กเนี่ยเขาจะไม่ให้ลูกค้าช้ำเลย เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมาหาแกจะช้ำมาแล้ว คุณแม็กจะให้ลูกค้าเนี่ยเช็คบูโรจากมือถือตัวเองเพื่อเสียแค่เสียเงิน สองร้อย ก่อน เพื่อที่จะมาดูก่อนว่าลูกค้ามีประวัติหรือมีชะงักอะไรติดหลังแล้วค่อยแก้ถูกไหมคะพี่
ครับ
เอออันนี้มันเป็นวิธีที่ทำให้ลูกค้าเสี่ยงน้อยที่สุด
ครับ
ที่เขาทำให้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครบ สาม ปีแล้วพี่ก็โทรหาคุณแม็กได้เลย เพราะว่าคุณแม็กก็จะแนะนำเลยว่าจะไปแบงก์ไหนแล้วเดี๋ยวเขาหาดอกเบี้ยมาให้นะแล้วก็เดี๋ยวปรึกษาได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็ยินดีกับพี่ด้วยนะคะ ที่วันนี้ปลดหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หมดภาระสินหนี้สินที่มันรุงรังไปเนาะวันนี้ก็สบายใจได้แล้วโอเค
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ